อยู่พุ่น ตัวหนึ่งไป ตัวหนึ่งเอาบ่ทัน เอาเร็ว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  กบ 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 เอาไป เอาไป เอาเร็ว โอ้ยหนอ ไอ้แขเจ้าคุบจังได๋ ป๊าดโถ กบบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ไอ้แข กบจังได๋เจ้า หนูจังได๋น่ะ โอ้ย กบใหญ่พี่น้องเอ้ย กบใหญ่ ปล่อยได้ไปไหน กบใหญ่ โอ้ย ฮะ โอ้ย เจ้าเบิ่งบ่รู้ว่าหนูหรือกบไหน ไอ้แข โอ้ย กบบักใหญ่ เอาบ่ได้เนี่ยแม่ โอ้ย โอ้ย กบบักใหญ่